สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่สบายแล้วก็ขอตัวไปตรวจสุขภาพมาหลายวัน ตอนนี้กลับมาก็นำสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร จากแบรนด์ Coach Outlet เหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้ขอย้ำให้กับทุกคนได้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ Coach Outlet ได้ปรับเปลี่ยนระบบการบริหารการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเจอโค้ชในรูปแบบใหม่ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของกระเป๋า ราคาของกระเป๋า ระบบบริหารจัดการทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดแล้ว พี่แอจะย้ำเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบนะคะว่าบางครั้งเนี่ยทำไมราคารุ่นนี้เนี่ยเมื่อปีก่อนหรือปีที่แล้วเนี่ยเราซื้อราคานี้ แต่ทำไมมารอบนี้เนี่ยแม่ค้าแจ้งราคาผิดหรือเปล่าราคาสูงขึ้นไม่ใช่นะคะ ทาง Coach Outlet ได้ปรับเปลี่ยนอัพราคาขึ้นทุกรุ่นทุกแบบทุกดีไซน์ทุกขนาด มาค่ะ มาดูสินค้าของเรากัน วันนี้พี่ให้นำ bucket bag มาฝากกันนะคะ ใบนี้เป็นมินินะคะ ขนาด แปด นิ้วครึ่ง น้องจะมาพร้อมด้วยสาย top handle คือตัวนี้ที่พี่ถืออยู่นะคะ สาย top handle ของเขาจะมีความใหญ่พอสมควร เพราะใช้เวลาเราใช้มือจับมันก็จะกระชับ แต่สาย top handle ตัวนี้ถอดออกไม่ได้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับสายยาว เดี๋ยวพี่พาชมสายยาวกันอีกรอบหนึ่ง แต่โดยทั่วๆไปอยากให้ดูหนัง ตัวนี้เป็นหนังแคนวาสนะคะ ดูการต่อของหนัง รูปทรง ดีไซน์ การตัดเย็บ ก็คือรวมๆ เรามาดู material ของเขานั่นแหละค่ะว่า โอเคนะ การตัดเย็บ รูปแบบจะเป็นลักษณะแบบนี้ ทรงแบบนี้เราบางคนก็จะเรียกว่าถัง นี่ค่ะ bucket bag นะคะ ด้านข้าง อันนี้มุมมองจากด้านข้าง เรื่องความจุไม่ต้องกังวลนะคะ เนื่องด้วยเขาเป็นกระเป๋าที่ทรงยาวลักษณะแบบนี้เนี่ย เราใส่กระเป๋าสตังค์สบายอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะขนาดไหน ขอให้มาเจอน้องถังใบนี้เก็บเรียบค่ะ โทรศัพท์ได้ไม่มีปัญหานะคะ ทุกแบรนด์เหมือนกันค่ะ น้องรับได้ ด้านก้นกระเป๋า รุ่นนี้ก้นกระเป๋าไม่มีหมุดกันเปื้อนให้นะคะ เป็นหนังล้วนๆ เป็นหนังแคนวาส น้ำหนักถือว่าเบาเมื่อเทียบกับรูปทรงและขนาด หนังแคนวาสอย่างที่รู้นะคะ น้ำหนักเบาค่ะ ทำความสะอาดได้ง่าย mini bucket bag ใบนี้มีด้วยกันหลายสีนะคะ ลายสีอ่อน สีขาว ดำล้วน ส่วนใบนี้ดำลายสีเข้มนะคะ หลายๆคนจะชอบดำลายสีเข้มเนื่องด้วยเวลามันเปื้อน เราจะสังเกตเห็นได้ยาก อันนี้แค่พาดูตัวภายในนะคะว่าเขาแบ่งฟังก์ชันการใช้งานออกซ้ายขวาชัดเจน ไม่รวมกันนะคะ บางบางแบรนด์เนี่ยบางใบเนี่ยเย็บ ปล่อยตรงก้นทำให้เวลาถึงแม้ว่าคุณจะทำ partition แยกแต่มันก็ไปกองรวมกันอยู่ดี แต่ใบนี้ไม่ใช่นะคะ เขาแยกฟังก์ชันการใช้งานซ้ายขวาออกมาชัดเจน ตรงกลางจะมีซิป อีกหนึ่งช่อง ถามว่าด้านใน เป็นอย่างไรนี่ค่ะ ก็โดยทั่วไปของแบรนด์โค้ชนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ care card ค่ะ พี่แอ๊ขอใช้คลิปนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ care card จากแบรนด์โค้ชจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือสามพับ พี่แอ๊เจอหลายเคสเลยค่ะ น้องเขา ส่งมาให้ดูเป็นยาวเป็นหางว่าวมาเลยหรือว่าอันนั้น ขออนุญาตให้มองว่าเป็นของปลอมไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ภายในก็จะแยกฟังก์ชันการใช้งานออกมาให้เราเห็นแบบนี้คุณจะใส่กระเป๋าสตางค์ทางซ้าย ใส่โทรศัพท์ทางขวา เราก็จะไม่วุ่นวายหรือหาเวลาจะใช้งาน ส่วนที่คุณเห็น เป็นกระดุม แบบนี้นะคะ ถ้าเรามองไปเนี่ยเขาจะปั๊ม ทุกอย่างเกี่ยวกับโค้ดเอาไว้อยู่ตรงนี้ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ในส่วนของกระดุมแล้วก็ตัวฐาน อ่า เรามองกัน ให้เห็นกันนะคะ เป็นจุดสังเกตค่ะ เวลาเราซื้อสินค้าอาจจะไม่ได้ ซื้อกับพี่ แต่ว่าใช้บริการของแม่ค้าท่านอื่นๆ ก็สิ่งเหล่านี้เราจะได้ทราบไว้เป็นเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจซื้อนะคะ พี่แอจะย้ำเสมอเลย ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบนะคะ สโลแกนของพี่เราจะไม่ได้เสียใจแล้วก็เสียดาย อันนี้ในส่วนของสายยาวนะคะ สายยาวถอดแล้วก็ปรับระดับได้ แต่ว่าพี่แอขออนุญาต เพราะใบนี้เนี่ยมีลูกค้าจองแล้ว ไม่อยากจะถอดของเขา เดี๋ยวมันจะดูเออไม่เรียบร้อย แต่ว่า เดี๋ยวพี่แอจะอินเสิร์ตตัว ขนาดของสาย แล้วก็วิธีการใช้งานว่าเราสามารถใช้แบบไหนได้บ้าง คล้องมือนี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้ เข้าไหล่ได้นะคะ cross body ได้ shoulder bag ได้ เป็นอีกใบหนึ่งค่ะ ที่พี่แนะนำ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ